บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอคงผ่อนคลายสตาร์ทใช่ไหมครับ
อันนี้ดูสถานที่ขบวนจักรยานค่ะ อันนี้จะเป็นจุดเปิดกิจกรรมของเรานะคะ
ฝันไป
ที่ศอรฝ
อาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า
บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ปล่อยจักรยานนะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเวที นะว่าไง
เราจะจัดโครงการนะคะ
จัดโครงการ
ชื่อโครงการสร้างบ้านเต่า
ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป
เต่า หนึ่งเดือน
นาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลว่าจะไง
จับกินเลย อนุรักษ์เต่าทะเลฮะ เราก็กำลังจะเดินไป
บอกว่าขอลา แต่จะนานเท่าไหร่
ชายหาด ที่เราจะ
คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนาน
ทำ กิจกรรม ปล่อยเต่าทะเลในวันที่หนึ่งสิงหาคม
หากใครเบียดปีตาก็อยากให้ชิวๆไปก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่าปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันเวลาที่เราชวนกันแวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า
สวก็เป็นด้วย
ก็นี่วันนี้เรา
บรรยายได้แล้วเธอคนดี
ก็มาเลี้ยวซ้ายตรง
จะรู้ว่ายังมี
กรมกสพ
สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปาปะดาดา
สี่จุดสาม กิโล
ปาปะปะดาดาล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 า
เลี้ยวซ้ายเข้า
ฉันจะพาเธอไป
กรมก่อสร้าง
ช่วยดูให้
และพัฒนา
พัฒนา
ดำดิ่ง
ฐานทัพเรือสัตหีบ
ลึกๆลงไปลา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 
อืม
ฉันจะพาเธอไป
มีเพื่อนที่ทำอะไรพวกอย่างเงี้ย
ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป
หมายถึงว่าที่ต้องทำใช้ชุดกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
สามแยก
ดูสิประดาวทะเล
เลี้ยวซ้าย
ปูแมงมุมก็ที่กันและปังหา
น่าจะเข้าถนนสุขุมวิท
หมึกกระดองและมันมันทะเลก็ลอยไปลอยไป
นี่เราคืนรถไปยัง
โอ้เจ้าปลาละมาเกี่ยวพาราเซดำพุดและดำว่ายเช้าสายหรือบ่ายก็
แสมสาร
ตรงนี้เราอยู่ริมหาดแสมสาร
สวยงามเสมอ ที่นี่
เราน่าจะมาปาระเบิด
ผอว่าอะไรนะคะ
เราน่าจะมาวางกับทั้งบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็ปาระเบิดด้วย เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ มีเรือประมงเยอะ
ชาชาชาดำดา ดำดา